พี่ๆเนาะก็สวัสดีน้องๆทุกๆคนเนาะพี่มาจากกิจกรรมพี่อาสาสร้างสื่อการเรียนรู้เรื่องโขนเพื่อน้องจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะ พี่จะเข้ากิจกรรมแรกกันก่อนเลยคือกิจกรรมอิทธิพลด้านการแสดงของไทยเรื่องโขนนั่นเอง ทีนี้เรามาช่วงตอบคำถามกันเลยดีกว่าเนาะ
ข้อที่หนึ่งนะคะ ก็คือการพัฒนาของโขนพัฒนามาจากการแสดงใดกอไก่นะคะ ชักหน้าดึกดำบรรพ์กระบี่กระบองหนังใหญ่ ขอไข่ แม่บทเล็กหนังตะลุงกระบี่กระบองค่ะ
ตอบกอไก่ค่ะ
ข้อความ
ตอบกอไก่ค่ะ
อ่ะ
กอไก่ครับ
โอ้ กอไก่
กอไก่ค่ะ
<laughs>
ไก่ครับกอไก่ครับ
อ่ะ ใช่หรือเปล่านะใช่หรือเปล่านะมีใครยังไม่ได้ตอบอีกเปล่า อ๋อไม่มีแล้วค่ะพี่ <laughs> ไม่มีแล้วค่ะพี่กอไก่ค่ะน้องส่งมาทางข้อความ
เย้เก่งมาก สุดยอดแสดงว่าตั้งใจดูนะเนี่ย
อ่า กิจกรรมต่อไปคือกิจกรรมการแสดงหุ่นมือโขนละครเรื่องรามเกียรติ์ตอนศึกมยราบนั่นเอง
ข้อที่สองนะคะ มายาลาบใช้อาวุธอะไรให้คนในกองทัพพระรามสลบไป มายาลาบใช้อาวุธอะไร
กล้องยาค่ะ
ห้องยาค่ะ
กล้องยาค่ะ
ต้องยา ต้อง
งามครับ
ต้องยาครับต้องยาค่ะ
กองยาเขากอง
เฮ้ย
กล้องยา
ยาเขา
มัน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 ต้องมี
ค่ะ
มันมันมีอีกนะมันมีอีกจึกหนึ่งอะ
เชื่อมอีกนิดนึงอะนะ มันจะ นิดนึงนะ
ชื่อชื่อเต็มอะจึกหนึ่งอีกจึกหนึ่ง
เอออีกจึ๊กนึง
ห้องยาเป่าวิเศษค่ะ
เอ้ยเกือบจะถูกแล้ว <laughs> เกือบจะถูกแล้วอีกนิดเดียว
ฟังช้อยไหม
เออฟังช้อยไหม
ได้ได้พี่ฟัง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 
ฟังฟังค่ะฟังค่ะฟัง
ฟังค่ะ
ฟัง
กอไก่ต้นตาลขอไข่ก้องยาสะกด
เออ อ๋อ
กล้องยา
กองยา
กล้องยา
สะกด
ขอไข่
ค่ะ
อันยาสะกดค่ะ
กล้องยา ยาสะกดครับ
โอเค เป็นคำตอบที่ถูกไหมพี่นันนี่
ถูกต้องแล้วค่ะก้องยาสะกดนั่นเอง
โอ้โหเก่งมาก ก็คือน้องตั้งใจดูมาก
เออสุดยอดชื่นใจจริงๆเลย
เออ กิจกรรม มาเล่นจิ๊กซอว์ตัวละครหลักกันเถอะ ใครตอบแทนเพื่อนได้บ้างไหม อ่า
ไมยราพหรือเปล่าคะ
เฮ้ยไมยราบหรือเปล่าอ่าดูเฉลยกันดีกว่าเนาะพี่น้ำน้ำเพชรเนาะเองโห
ไมยราบนั่นเอง
ตบมือเก่งมาก ไหนลองลองลองเล่าประวัติตัวละครให้ฟังให้น้องๆฟัง เออ ก็คือกิจกรรมนาฏยศัพท์และภาษาท่าน่ารู้นั่นเอง ทีนี้เรามาลองทำกันดีกว่า อ่า
อย่างแรกเลยคุณครูก็ต้องขอชื่นชมน้องๆทั้งสามคนเลยนะ ถือว่า เตรียมการเรียนการสอนเนี่ยมาได้เต็มร้อยเลย มีการ เหมือนว่าเวลาสอนไปอ่ะก็ entertain น้องนักเรียนไปด้วย คือไม่ได้พูดแบบน่าเบื่อ เออแล้วก็ อ่าขอชื่นชม สื่อเทคโนโลยีที่เอามาใช้สอนมันมีครบหมดเลยเนาะจบเทคโนมาอ่าสอนเทคอ่าเรียนเทคโนมาใช่ไหม acting ลุอ่าการแสดง รำแล้วก็การแสดงท่าทางนาฏยศัพท์อ่ะ มันมันเข้าถึงเลย แล้วนักเรียนก็ทำตามได้